สวัสดีครับ ผมนายสุรศักดิ์ เพชรไพรงาม ชั้น ปวส 1 ช่างเชื่อมโลหะ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเพชรเม็ดงามคุณค่า ซึ่งเพชรเม็ดงามถึงแม้ว่าจะอยู่ในตม ก็ยังคงความงามไม่มีวันเสื่อมคลาย ถ้านำมาทำความสะอาดและตกแต่งให้ดี เหมือนที่เขาเรียกกันว่าเพชรในตม รวยด้วยเพชรในดวงใจ แล้วแต่ว่าจะให้โอกาสเขาเป็นผู้นำหรือไม่ เพราะทุกคนมีความเป็นผู้นำในตัวเอง ให้เกียรติทุกคน เพราะเพชรถูกจัดว่าเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ความแข็งแกร่ง หรืออะไรที่เขาคิดว่าแข็งมากๆ ว่าแข็งเหมือนเพชร แม้แต่คนใจแข็งก็ยังถูกเปรียบว่าใจแข็งกับเพชร คนใจเพชรก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ